ที่นี่ดินแดนชนเผ่าพื้นเมือง มีถ้ำเล็กๆ ภูเขาและรอยเพ้นท์โบราณด้วย
ออกไม่ได้ไม่ต้องคลานอะ Hello, honey.
How you going?
Ah.
There's heaps of people been, things been through it because the rocks are shining.
Ah.
Yeah.
Oh, we come in the hole.
Yeah, that's where we went up. That's where I went up there. People going through there.
Uh, I I not see something. It it is a get snake.
You can walk through there.
There's no snake. If it is, it'll be probably
I think you can.
Yeah.
ส่งเสียงไปก่อนนะคะ นี่เราเข้าถ้ำอยู่นะทุกคน เราเข้าถ้ำอยู่นะจ๊ะ
No, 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 I saw a big green snake in there.
ว้าว
Big one-eyed
ว้าว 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 คลานเลยอะ Oh my god. Oh my god. Oh my god. ทุกคน เป็น เป็นถ้ำกลมๆอยู่ข้างใน นะคะ เป็นถ้ำกลมๆอยู่ข้างในแล้วก็หลายปล่องเลยจ้ะ อืม Oh, beautiful. Uh, in here safety for everything. อืม Oh. Ooh. Ooh. Oh my god. สวยจริงๆเลยนะ เขาติดเครื่องรถแล้วเหรอ เขาจะทิ้งฉันไหมเนี่ย ฉันยังไม่อยากออกอะเดี๋ยวหนึ่งนาทีนะ ฉันขอดูหินสวยๆหนึ่งอันก่อนนะจ๊ะ อุ้ย มีหนอนด้วยอ่ะ หินสวยๆตรงนี้อ่ะ ไหนล่ะ Oh, <laughs> no, not good. <laughs>
Nah. I think so.
What come here?
Yeah.
Look at that.
I'll have to fucking wipe, we'll have to wipe the fucking lens. The water's as fresh as fresh, eh? Just the mud.
Yeah.
Oh, here you can see where it's been here too.
Yeah, yeah, yeah. Oh, with that Run, I reckon we're all going up there.
โอ Look at him. เมื่อกี้มี
Just cool doggies down, you know.
อูฐมากินน้ำหนึ่งตัวนะจ๊ะ แต่ว่าเขาขึ้นไปแล้ว
I might just wipe his lens here.
นี่เท่ไหมที่สี่สิบห้านะคะ เช้านี้ อยู่ที่สี่สิบห้าแต่ว่าเป็นบ่อที่ไม่ได้ใช้น้ำแล้วนะจ๊ะจุดที่สี่สิบห้าบ่อที่ไม่มีน้ำแล้วเป็นสัญลักษณ์ให้ชมแล้วก็ขออภัย ที่ตำรวจแขกนะคะที่เป็นเป็นสัญลักษณ์ให้เป็นที่จารึกชมเฉยๆเขาเที่ยวกันตามประวัติศาสตร์เที่ยวกันตามจุดต่างๆแบบนี้เลยจ้าสุนัขป่าหมาป่าหมาจิ้งจอกผสม
Jumps in the window, you'll be shitting it.
ที่นี่เราได้เจอกับหมาป่าหรือว่าดิงโก้ ดิงโก้ก็คือเป็นชื่อของหมาป่าหมาเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในป่า ซึ่งห่างไกลผู้คน ไม่ได้พบได้บ่อยๆ ดิงโก้จะไม่ชอบคนจะไม่ใกล้คนแต่หมาตัวนี้ดิงโก้ตัวนี้เข้ามาใกล้คน
เมื่อกี้ก็เจอกับต้นไม้ดอกไม้ชนิดหนึ่งนะจ๊ะทุกคนอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นดอกหรือเป็นเมล็ดนะ
เพราะว่าหญิงทำเสียงพอเราจอดดูเขา
แปลกนะตามแปลกมากๆเลยจ้ะ
แล้วหญิงก็ทำเสียงเหมือนลูกหมาเล็กทำให้เขามีความสงสัย
นี่ นี่ ดอกที่ เมล็ดก็มี
แล้วก็เดินเข้ามาใกล้ๆรถของเรา ดูแล้วก็ช่างเงียบเหงาจริงๆ เพราะอยู่ตัวเดียว
ท่องเที่ยวที่สี่สิบเจ็ดกันนะจ๊ะสี่สิบหกน้ำใช้ได้สะอาดสวยงามแต่สี่สิบเจ็ดไม่มีอะไรนะก็จะเป็นบ่อเก่าแล้วอ่าเป็นอ่าตามประวัติศาสตร์เขาอย่างเดียวนะจ๊ะอืมนี่เลยจ้ายาวมากๆเลยนะที่ใส่น้ำให้สัตว์กินเนี่ยอืมบรรยากาศก็ดีนะทุกคนเออหินก็แบบแบบบ่อที่หินก็จะเป็นแบบบ่อสี่สิบหกเลยนะจ๊ะทุกคนธรรมชาติสวยงามเลยนะจ๊ะนี่เลย forty-seven แต่ว่าถังน้ำยังอยู่เลยนะจ๊ะยกไม่ขึ้นอ่ะ
Yeah.
That way not good, but this way okay.
Oh no, we're follow Scotty. On a Scotty, Scotty.
Oh, in the go, in the go.
Oh, that's steep, boy.
Let's see how we. Oh yeah. Oh yeah.
<laughs>
Oh,
Oh yeah.
Oh.
oh,
<laughs>
<laughs> Uh-oh.
pumpkin, yeah.
Pumpkin, yeah. No, no.
Can't fuck going up it. We're not going to fuck up out here.
Yeah, I know. Dangerous.
Even this done.
Even this will be tricky, eh? Yeah. Look at it.
So watch this trek.
ไหน เดินถูก
That way a bit. Oh,
What happened here?
oh that's only Hamer. Look at that.
Oh, the people do that.
Have a shit up here, won't you?
Yeah, yeah. Fucking dirty cunts.
Have a shit up here.
What a spot.
เราก็มาอยู่กันบนเนินเขาแล้วนะจ๊ะ ที่ใหม่เลยทีนี้แหละทุกคนเนินเขาสูงชันเห็นมาเด่นแต่ไกลเลยแล้วทุกคนเอ้ย The beautiful มันสวยงามจริงๆเลย โอ้ โอ้ lovely เออหญ้านี่ก็แปลกแปลกไปนะ แล้วก็ทางลงก็ชันชันทุกคนชันมากๆเลยว้ายฉันเจอกับดอกไม้สวยแล้วล่ะทุกคน โอ้ย the beautiful เดี๋ยวจะถ่ายรูปชัดๆให้ดูนะคะ อืม ดูนี่ดูนี่ ว้าวเลย เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะจ๊ะ เนี่ยทางลงชันมากเลยอะค่ะ โอ้ย นี่เนี่ยนะดูลูกเขานะ นะเขาก็ทำกันแบบวิบากวิบากนะทุกคน ทางเนี่ยวิบากมากๆเลยนะ ทางลูกรังนะจ๊ะ นี่ข้ามโอ้โห มองไปสุดลูกหูลูกตาเนี่ย ไม่ได้มีบ้านคนไม่ว่านะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้ำไม่มีสัตว์ โอ้โห ไปกันยาวๆเลยนะทุกคน
ที่นี่แผ่นดินโบราณในแถบชนเผ่าพื้นเมืองของออสเตรเลีย
ออสเตรเลียโบราณค่ะตามประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียก็ต้อง
พื้นที่โบราณเก่าแก่ ภูเขาที่เราเห็นลิบๆตอนนี้เราก็มาถึงและยืนอยู่บนยอดเขากันแล้ว
ท่องเที่ยวแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็มายืนอยู่บนยอดเขาสูงเด่นตระหง่านที่เราเห็นมาแต่ไกลเลยนะทุกคนนะล้อมรอบ
ท่องเที่ยวดินแดนชนเผ่าพื้นเมืองดินแดนอูฐ แผ่นดินโบราณกับหญิงณัฐ